สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ สวัสดีพร้อมกัน สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ก็ เข้าสู่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ดังนั้นวันนี้แม่หมอก็จะมา ตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภนะคะ ท่านที่เกิดในราศีพฤษภในที่นี้ก็จะหมายถึง ท่านที่เกิดระหว่าง วันที่ สิบหก พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอตรวจเช็คดวงชะตาโดยอิงจากไพ่อยู่สองชุดนี้นะคะ คืออิงจากไพ่ทารอตนี้แล้วก็ อิงจากไพ่เลอนมองนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ทั้งสองชุดนี้ จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว จะไม่ได้อิงเวลาตกฟาก จะไม่ได้อิงลัคนาใดนะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้ดีแล้วเรามาตรวจเช็คดวงชะตากัน ท่านที่เกิดในราศีพฤษภช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ โดยสภาพทั่วไปตามพื้นฐานดวงแล้วท่านก็ยังอยู่ดีกินดีมีสุขดีนะคะ แต่แม่หมอจะมาแยกดูทีละเรื่องนะคะ เรามาดูเรื่องหน้าที่การงานก่อน สำหรับเรื่องหน้าที่การงานแล้วท่านที่เกิดราศีพฤษภช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ดวงการงานไม่ค่อยจะแจ่มใสนะคะ ดวงการงานไม่ดี มันดวงมันไม่เปิด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ช่วงครึ่งเดือนแรกนั้น ดวงการงาน ไม่แจ่มใสเลยนะคะ ท่านที่ทำงานในธุรกิจองค์กรห้างร้านอันใด ช่วงเดือนนี้ มัน เอาแน่เอานอนไม่ได้ บางคนถึงกับลาออกจากงาน บางคนก็ถูกไล่ออกจากงาน เพราะว่า เจ้าของธุรกิจเจ้าของบริษัท เขาก็มีปัญหาเหมือนกัน ดังนั้นเมื่อมีปัญหา ลูกน้องก็มีปัญหาด้วยนะคะ งานมันยังไม่เดินนะคะ หรือคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เช่นกันนะคะ ช่วง ครึ่งเดือนแรกนี้ ด้านการงานนี้นิ่งเงียบเงียบมากๆเลยคาดการใดก็ ยังไม่ได้ดั่งใจดั่งหวัง และในช่วงนี้ ดวงของท่านนี้เป็นดวงที่ว่ามันมีคู่แข่ง มีคู่แข่งที่เหนือกว่า ดังนั้นท่านก็เลยตึงเครียดในเรื่องหน้าที่การงานมากๆเลยนะคะ แต่พอมาสู่ช่วง ครึ่งเดือนหลัง ด้านการงานก็เริ่มดีนะคะ จากท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว ช่วงครึ่งเดือนแรกนั้น งานมันดำเนินการไม่ได้ และตัวท่านเองก็ ไม่มีฝีมือดีมากเพียงพอเท่าไหร่ ดังนั้นพอมาสู่ช่วงครึ่งเดือนหลัง ก็เริ่มมีคนมาช่วยเหลือมาดูแล มาดูแลช่วยเหลือในการงานเป็นคนที่มีฝีฝีมือดีในการทำงาน ดังนั้นการงานของท่านก็เลยดำเนินการไปได้ด้วยดีทะลุเป้าหมายนะคะ และท่านที่ทำ ธุรกิจ ทั่วๆไป นะคะ การงานก็เริ่มดีทีนี้ เพราะว่าท่านก็ดวงมันเริ่มขยับขึ้นแล้ว และอีกอย่างหนึ่งท่านก็ได้มีคนที่มีฝีมือดีมาช่วยเหลือในการงาน ดังนั้นการงานมันก็เริ่มดีขึ้น เริ่มกระเตื้องดีขึ้นดีขึ้นเป็นสเต็ป เอาเป็นว่าท่านก็จะไม่เป็นทุกข์ไม่เครียดแล้วในช่วง ครึ่งเดือนหลังในเรื่องหน้าที่การงาน ทีนี้เรามาดูเรื่องการเงิน สำหรับเรื่องการเงินนี้ ดวงชะตาในเรื่องการเงินท่านนี้ดี ถึงแม้ว่าการงานมันยังไม่ได้ดั่งใจดั่งหวัง แต่การเงินมันได้ดั่งใจ ท่านจะมีโชคลาภแห่งการเงินสะพัดเข้ามาสู่ตัวท่านมากมายหลากหลายช่องทางนะคะ และฐานะการเงินของท่านก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่สั่นคลอนนะคะ เอาเป็นว่าดวงการงานดีๆช่วงนี้ ช่วงเดือนนี้ ดวงการโทษทีช่วงการเงินดี ถึงแม้งานไม่ได้ดั่งใจแต่ว่าการเงินดี เพราะฐานะการเงินของท่านมันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่แล้ว ดังนั้นในช่วงนี้เงินก็จะสะพัดมาสู่ตัวท่านมากมายหลากหลายช่องทางนะคะ ก็เป็นว่าได้เป็นสุขใจการเงิน ต่อไปมาดูเรื่องแห่งความรัก สำหรับความรักแล้วก็ยังไม่ค่อยจะแจ่มใสสักเท่าไหร่ แม่หมอจะมาแยกความรักออกเป็นสองแบบ หนึ่ง ความรักสำหรับคนโสด สอง ความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับคนโสดแล้วจริงๆแล้วในเดือนนี้ ก็มีคนนำเอาความรักมาสู่มาจีบท่านมาขายขนมจีบท่านอยู่ และก็เอาความรักที่ดีที่แท้จริงมาสู่ตัวท่านอยู่ แต่ถ้าว่าท่านก็ยังไม่สำเร็จไม่สมหวังในความรัก เพราะว่า คนที่มารักมาชอบท่านนั้น เขาไม่ใช่คนโสด เขามีพันธะอยู่แล้ว เอาตอนรักใหม่ๆก็บอกไม่มีพันธะ เอาพอ อ่า อ่า พอ พอไป พอไปทุ่มเทจิตหัวใจให้เท่านั้นเอง พอจะลงเอยเข้าจริงๆแล้วก็ปรากฏว่า เขามีพันธะแล้ว ดังนั้นมันก็ไม่สามารถที่จะตัดสินใจ รักได้ เพราะว่าหากจะตัดสินใจรักมันก็จะอยู่ในรูปแบบเป็นรักสามเศร้านะคะ ดังนั้น คนโสดก็เลยต้องอยู่เย็นเป็นโสดไปก่อนนะคะ ช่วงเดือนนี้ ที่เรามาดูความรักสำหรับ คนที่มีคู่หรือว่าเป็น สถาบันครอบครัว ช่วงเดือนนี้ ความรักมันไม่ได้สวีทหวาน แต่ถ้าว่าความรักมันเรียบง่ายนิ่งนิ่งเรียบเรียบ ไม่ไม่ดีไม่ร้ายก็คือไป ไปกันได้เรื่อยๆนะไม่มีปัญหาไม่มีทะเลาะเพียงแต่ว่ามันไม่สวีทหวานกันเท่านั้น แต่มันก็แฝงไปด้วยความมั่นคงนะคะ ก็อยู่เย็นเป็นสุขกันอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ถ้าหากครอบครัวไหนต้องการอยู่แบบเงียบสงบมันก็ไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหาอันใดนะคะ ต่อไปมาดูเรื่องเคราะห์นะคะ ท่านที่เกิดในราศีพฤษภ ดวงชะตาของท่านไม่ได้บอกว่าท่านนี้จะมีเคราะห์หรือไม่มีเคราะห์ แต่ดวงชะตาของท่านกำหนดเอาไว้ว่า กำหนดในเรื่องการกระทำของท่านนะคะ หากท่านคิดดีทำดีกระทำดี ท่านก็ไม่มีเคราะห์ แต่ถ้าหากท่านคิดลบคิดไม่ดี ท่านก็อาจจะมีเคราะห์นะคะ จะมีเคราะห์หรือไม่มีเคราะห์อยู่ที่ผลบุญแห่งการกระทำอยู่ที่ดวงการกระทำนะทำดีก็ไม่มีเคราะห์พยันอันตรายใดๆนะคะ ทีนี้เรามาดูปัญหาถามว่า ท่านที่เกิดราศีพฤษภมีปัญหาหรือไม่ จริงๆแล้วมันจะมีปัญหาเฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรกเท่านั้น แต่พอมาสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังนั้น ปัญหานี้ก็ไม่มี เพราะว่าตัวท่านนี้ก็ได้เรียนเรียนรู้ประสบการณ์ในสิ่งที่มัน ไม่ดีสิ่งที่ทำให้ท่านเป็นทุกข์ในช่วงต้นเดือนแรกพอมาสู่ช่วงต้นเดือนหลังท่านก็มีไอเดียที่ดีๆมีการมาเริ่มพัฒนานะคะ ดังนั้น ท่านมีไอเดียดีมีการพัฒนาท่านคิดการใดวางแผนอะไรมันก็ลงเอยไปสู่สิ่งที่ดีที่มั่นคง ดังนั้นพอมาสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เริ่มดีเริ่มลงตัวดีทั้ง การงานการเงินนะคะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ แต่สิ่งที่ไม่ดีก็ที่เป็นทุกข์หน่อยที่มีปัญหาก็คือ เป็น เกี่ยวกับความรักสำหรับคนมี สำหรับคนโสด เพราะคนโสดยังไม่สำเร็จไม่สมหวังใน ความรักก็ยังจะมี ความทุกข์ระทมทุกข์คิดมากนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ เอาล่ะแม่หมอก็จะตรวจเช็คดวงชะตาจบไว้แต่เพียงแค่นี้ ในการตรวจเช็คดวงชะตานี้แม่หมอดูเป็นภาพรวม ไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่ง แต่การดูภาพรวมนี้ก็จะแม่นยำฉมัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ทีนี้หากแม้นว่าใครต้องการที่อยากจะมาตรวจเช็คดวงชะตาเพื่อเป็นดวงส่วนตัวของเราแล้ว ก็ให้มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ เพราะเมื่อท่านมาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้าน ท่านก็สามารถที่จะจูนเลือกไพ่ได้ด้วยพลังจิตพิเศษซิกเซนของท่าน จูนสื่อสารกับครูบาอาจารย์แล้ว เลือกไพ่ที่เป็นจริงที่เป็นดวงชะตาของท่านโดยแท้จริงโดยตรง แล้วก็จะเกิดความแม่นยำจะหมั่งยิ่งนักนะคะ หรือหากใครไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอที่บ้าน เพราะบ้านอยู่ห่างไกลกัน เราก็มาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ แม่หมอให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้ แล้วก็ให้ ไลน์ ไอ ดี ไว้ตรงนี้นะคะ ให้ท่านแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกัน เมื่อท่านพร้อมที่จะดูแล้วก็โทรมาหาแม่หมอนัดวันเวลาที่จะดูกัน แล้วแม่หมอก็จะเปิดกล้องวิดีโอ ท่านก็จะเห็นแม่หมอ แม่หมอก็จะเห็นท่าน แล้วท่านก็สามารถที่จะมีพลังจิตพิเศษซิกเซนจูนกับครูบาอาจารย์ เลือกไพ่ใบที่เป็นจริงเป็นดวงชะตาของท่านโดยแท้จริงโดยตรง และก็จะเกิดความแม่นยำจะหมั่งยิ่งนักนะคะสำหรับการตรวจเช็คดวงชะตานั้นแม่หมอคิดค่าครูเพียง สองร้อย บาทนะคะ สองร้อย บาทท่านถามได้ทุกเรื่องและแม่หมอจะไม่จำกัดคำถามนะคะ เพื่อให้เกิดความเป็นอิสระ เพื่อให้เกิดความสบายใจนะคะ แม่หมอไม่จำกัดคำถาม สุดแท้แต่ท่านจะถามมากน้อยเพียงใดนะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ เราคอยพบกันอีกครั้งในเดือนหน้านะคะ คือเดือนมิถุนายน และก่อนจากไปแม่หมอก็จะขออวยพรให้ท่านนี้ ที่เข้ามารับชมรับฟังนี้ จงอยู่เย็นเป็นสุข มีความสุขทั้งใจและกายตลอดไปตลอดกาล สาธุเพียง